สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูเจี๊ยบ
ครูหน่อย ชั้นเตรียมอนุบาล1/1
ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 นะคะ 1. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน วิธีการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเวลาถอด แบบนี้นะคะ ข้อ 2 ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่อ่อนๆนะคะ ข้อ 3 เว้นระยะห่างจากผู้คน ไม่ไปนั่งใกล้ผู้คนหรือที่ที่มีแออัดนะคะ แล้วเวลาที่มีไข้ ไอ เจ็บคอ ควรจะไปพบแพทย์ทันทีนะคะ สำหรับวันนี้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครูเจี๊ยบฝากไปแค่นี้นะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย